จะทำอย่างไรจะคลายความผูกพัน อาตมาอธิบายขยายความลึกซึ้งของกรรมให้เห็นว่าทุกคนเป็นทายาทของกรรม เพราะของใครก็ของใคร คุณห่วงหมายความว่าคุณจะช่วยเขา คุณก็ช่วยได้แต่เปลือกๆช่วยได้แต่ ผิวๆเผินๆภายนอก นะ ช่วยได้แต่ภายนอก ถ้าลึกเข้าไปถึงภายในแล้วกรรมใคร วิบากใครก็เป็นของของตน นะอันนั้นเพราะฉะนั้นคนใดก็แล้วแต่แม้จะมาเกิดร่วมสายเลือดกับเรา กรรมก็เป็นของ ของพ่อของแม่ ของพ่อก็เป็นของพ่อ ของแม่ก็เป็นของแม่ ของปู่ของทวดของย่าของตาของยายของใครก็แต่ของลูกของหลานของเหลนไม่ได้ถ่ายทอดจากของเรา ลูกเราก็ไม่ได้เป็นกรรมที่ถ่ายทอดจากของเรา อันนี้แหละคนเข้าใจตื้นเกิน มารับถ่ายทอดจาก พ่อแม่ ทำไว้ลูกก็เลยต้องรับกรรมต่อ ไม่ ถ้ากรรมที่จริงแล้วกรรมวิบากที่เป็นปรมัตถธรรมที่แท้จริงแล้ว มันไม่ นะไม่ มันของใครของมัน อันนี้เป็นอจินไตยกรรมวิบากอันนี้เป็นอจินไตยไม่ใช่การคิดเท่านั้น ต้องเข้าใจจนกระทั่งคุณจะมีสภาวะจริงของตนและคุณจะรู้ว่าอ๋อ อันนี้เรา โทษพ่อแม่โทษปู่ย่าตาโทษอะไรใครไม่ได้ คุณเป็นของคุณเอง คุณมีของคุณเอง